เป็นเครื่องมือ ผมใช้คำว่าเป็นสะพาน สะพานข้ามทุกข์ข้ามหนี้ข้ามจน ข้ามสิ่งหมักดองไปสู่ความมั่งคั่งไพบูลย์ เพราะว่าเป็นราชาแห่งไม้ เป็นไม้ที่ให้มูลค่า มาก และก็ง่าย เติบโตดีใหญ่ เพียงพอกับการมีทรัพย์ ทรัพย์ที่จะทำให้เราเดินอย่างสง่า อยู่อย่างสง่า เป็นกำแพง เป็นภูมิคุ้มกันได้ดี ผมคำนวณเดิมเป็นวันละห้าบาท วันละห้าบาทให้ผลเป็นเนื้อไม้ มีเอ่อมีหลายองค์กรบอกขอเป็นสามได้ไหม เอาเป็นสาม ฉะนั้นวันละสามบาท ต่อวัน วันละสามบาทก็เดือนละร้อย ปีละพัน สิบปีก็หมื่นหนึ่ง สิบปีหมื่น ถ้าปลูกสิบต้นก็แสน ถ้าปลูกร้อยต้นก็ล้าน ไร่ละสี่ร้อยก็สี่ล้าน สิบไร่ก็สี่สิบล้าน มันแปลงเป็นทรัพย์ มันแปลงเป็นทุน มันแปลงเป็นเงิน มันแปลงเป็นหุ้น มันแปลงเป็นความสุขอะไรได้ ถ้าต้นละหมื่นสิบต้นก็ก็แสนหนึ่งมันก็ได้ทองคำสองบาท ถ้ายี่สิบต้นมันก็ได้รถ คันหนึ่ง ทุนการศึกษาก็ได้สักสิบห้าต้น สินสอดในการแต่งลูกก็สักยี่สิบต้น งานบวชบวชธรรมดาก็สักสามสิบต้น คุณอยากได้อะไรคุณเห็นได้หมดคุณอยากได้แอร์ก็ห้าต้น แอร์เขาทำหน้าที่คายไอน้ำขณะที่เราคุยกันเนี่ยคายไอน้ำลงมาทำให้แก๊สกำมะถันตกลงกับพื้น อากาศเย็นเยือก เย็นสบาย ฟอกอากาศได้ดีทำให้ความเย็นต่ำกว่าที่อื่น สององศา มีความเย็นเท่ากับแอร์ สองหมื่น บี ที ยู หนึ่งเครื่องเมื่ออายุสิบปี ฉะนั้นมันจึงแก้จน แก้หนี้ แก้ทุกข์ สร้างสุขได้ เป็นสุขภาวะเลยสุขทางกายทางใจทางทรัพย์ทางปัญญาทางสังคมสิ่งแวดล้อม สุขถึงประเทศมั่นคงถึงประเทศได้ คุณอยากให้เป็นอะไรก็ได้ คุณอยากเป็นเงินก็เป็นเงินเป็นการออม ธนาคารต้นไม้ผมเรียนว่าเกิดจากเรา เราเป็นคนปักหมุดเนี่ย ผมเป็นคนปักหมุดในประเทศไทยเรื่องเครือข่ายยางนาแก้หนี้แก้จนมาเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว เอาไม้แก้หนี้เอาไม้แก้จน จึงสำนักนายกของกองกรรมการผู้นำชุมชนของท่านวิชิต นันทสุวรรณเชิญไปช่วยไปร่วมกัน ไปขอเปลี่ยนเป็นปลูกไม้ใช้หนี้ คุณบุญจันทร์มาก็เอาไปเอาเข้ามาเป็นกรรมการ ก็ไปคุยกับคุณพงษาคุณสวัยเอาขอเปลี่ยนเป็นธนาคารต้นไม้ สุดท้ายเริ่มมันเริ่มจากแก้หนี้แก้จนไปแปลงกันไปอะไรก็ดีสุดยอดหลายชื่อ แต่ก็มันก็คือทรัพย์ แต่หลักของธนาคารต้นไม้ก็คือหลักของการออมผ่านต้นไม้ มีเงินฝากหนึ่งร้อยดอกร้อยละบาทสิบปีได้สิบบาทเอง แต่หนึ่งร้อยซื้อต้นไม้ได้สิบต้นปลูกไว้ ต้นละหมื่นก็ได้แสน ดอกเบี้ยแสนเปอร์เซ็นต์ ซื้อหุ้นซื้อไหนก็ได้แต่ซื้อหุ้นจากต้นไม้เป็นหุ้นที่ไม่มีตายไม่มีลดไม่มีเสื่อมไม่มีตกเลยโตทุกวัน เป็นสวัสดิการก็ใช่เป็นไม้ประกันชีวิตเป็นกรมธรรม์ที่มีชีวิต ซื้อกรมธรรม์ที่ไหนซื้อสิบบาทสิบปีได้ได้หมื่นหนึ่งสิบห้าปีได้หมื่นห้าแล้ว ร้อยต้นเป็นเท่าไหร่เป็นกรมธรรม์ที่สะอาดเป็นประโยชน์แก่ทุกคนแล้วก็ยิ่งใหญ่ผลตอบแทนมาก เป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็น โลกร้อนใช่ความยั่งยืนใช่ความยากจนใช่แก้หนี้ใช่แก้จนใช่ลดใช่ ทรัพย์สินใช่ความสุขใช่ ความมั่งคั่งใช่ความความไพบูลย์การเป็นเจ้าของความทุกอย่างเศรษฐกิจพอเพียงใช่การเป็น ภูมิคุ้มกันใช่ใช่ทุกอย่างกับไม้ยางนา
ถ้าคนบอกว่าไม่มีพื้นที่จริงๆเนี่ย